ผู้อยู่เบื้องหลังผมเป็นแค่คนขับรถนะครับผมไม่ได้แจกผมไม่มีตังค์นะเนี่ย
อ่า อ่า
มียี่สิบบาท
<laughs> ว่า
นะ
<laughs>
แปดจุดเอาเขาโอนมาให้หมื่นหนึ่งมาได้ไหมพี่เขาโอนมาให้หมื่นหนึ่งเติมน้ำมันไปสองพันให้ไปออกไปพันหนึ่งเขาบอกมึงทำยังไงก็ได้มึงวนหน้ากกอกเก้ารอบ แล้วเอารถมาจอดหน้าบ้านลุงพลแล้วเปิดเพลงดังๆ
อืม
ทำยังไงก็ได้ให้เป็นจุดสนใจของยูทูบเบอร์
เอาโอ้โห
แล้ว เอาลุงพลน่ะมาขับรถให้ได้
อืม
กูจะจ่ายมึงหมื่นหนึ่งโอนมาแล้วห้าพัน
เวอร์ เอา
ถ้าไม่ลงมาจะขึ้นไปกระชากลงมาขับ อีกห้าพัน
<laughs>
นะครับ สรุปรถคันนี้คุณดูนะครับมันเป็นอ่าในทางฮวงจุ้ยนะครับเขาเรียกว่าอักษรภาพอี้จริงอันนี้เขาเรียกเลขหาบนะครับหาบหน้าหาบหลัง
อืม
คือหาบห้า
อืม
เลขห้าคือเลขพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เลขของผู้รู้
โอ
สวดมนต์ต้ลอดเลยนะลุงเดี๋ยวนี้นะครับเพราะรู้ตัวว่าจะได้รถใช่ไหมครับ ห้าสามสองห้าคือเลขหาบสามกับสองบวกกันเป็นห้าเป็นห้าห้าห้าคือเลขตองนะครับ
สวยนะครับสวย
พอวคือภูริวัฒน์คือชื่อผม พอวคือภูริวัฒน์คือชื่อผมแต่สลับให้ดีตามอักษรภาพอี้จริงศาสตร์ฮวงจุ้ยจักรพรรดิที่ยึดบ้านยึดเมืองเอาพอวอแหวนมาไว้ข้างหน้าพอพานไว้ข้างหลัง คือวอพอถูกไหมครับ วอพอคือวิภา
โอ้วิภานะครับ
นามสกุลใครเอ่ย
เอานะครับ
นี่คือรถของลุงพลตั้งแต่แรกแล้วครับ
อ๋อครับ
คิดจนลงตัวจนได้เนาะ
อือหือลงตัวจนได้เลย
มันเป็นวิชาพี่ มันมีอยู่ในตำนาน
ครับผม
วิภาห้าสามสองห้า
ห้าห้าห้าเลย
หรือห้าห้าห้าเพราะเราจะมีความสุขลุงขับรถคันนี้ลุงก็จะหัวเราะว่าฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าว
ไม่ใช่ให้กันง่ายๆนะเว้ยรถอะอันนี้เมียกูไม่รู้เลิกอะไรมึงนักหนา ส่องลุงแล้วก็เพลินแล้วก็ส่องลุงแล้วก็เพลิน
พูดเป็น story เลย
รถเมียครับพุทธิธดาบวรกุลโกวิทเล่มมีเดี๋ยวให้ดู
ครับผม
เป็นรถถูกกฎหมาย ตอนแรกก็ระแวงคิดว่านะครับมันรักลุงเกินเราแต่จริงๆไม่ใช่
วางรถนะโจ้รถมา
ระวังรถเด้อบนถนนนะ
โอ้พี่บ่าวหอม
เดี๋ยวรถเอาไปกินเด้อ
เมียบอกว่า ถ้าลุงยอมรับคันนี้ถ้าลุงเอาคันนี้นะถ้าลุงไปเทสได้
เล่มหรือโฉนด
เมียบอกว่าจะมีอีกเก้าคันแจกยูทูบเบอร์
เล่มหรือโฉนด
เป็นเป็นเล่มครับ
โอ้มันใหญ่
อันนี้มันเก็บเอกสารเป็นกระเป๋าเอกสาร อันนี้อาจารย์เขียว ให้ดูว่ามันเป็นรถแล้วจะโอนเป็นชื่อลุงนะครับ เมียบอกรถเยอะมึงเอาไปแจกแจกยูทูบเบอร์บ้าง ให้ดูว่ามันเป็นรถเมียไม่ใช่รถผมอ่านี่คันนี้นะครับเพิ่งจะไปเปลี่ยนยางมาสองหมื่นกว่าบาทนะครับแล้วก็
โอ้โห
เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่มันไปแบตมันไปแบบสามสองห้าพี่ไอ้สามสองสาม มันไปแบตแบตแบตมันเสื่อมที่วัดดานพระอินทร์นะครับ
รถรถรถพี่อ๋อพี่อ๋อพี่อ๋อ
ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนแบตเปลี่ยนแบตมา ถ้าลุงไม่ยอมรับรถคันนี้นะครับ อีกเก้าคันจะไม่ออก ยูทูบเบอร์จะไม่ได้รถ
โอ้ เอา
ครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปล็อกลุงลงจากหลังคา
<laughs>
มีมีข้อแม้ลุงไม่รับยูทูบเบอร์ก็ไม่ได้
เนี่ย อ้าว ก็ใช่ไหมล่ะพี่แล้วเป็นพี่เอาไหม
เอา
กูต้องล็อกลุงลุงพลลงมากูกูอยู่ฝั่งเคเดไว้
ลุงใจดำนะลุงต้องเอาลุงต้องเอาลุงต้องรับ
กูไม่อยู่ข้างลุงเลยกูจะเอารถกูจะล็อกลุงลงมา
เพื่อจะหลุดมาถึงผมมั่ง
เอกสารสำคัญนะครับ ในการ
เอาถึงจริงๆนะครับอันนี้นะครับดูนะครับ
ครอบครองรถนะครับตอนนี้เป็นของเมียเฮเดอยู่นะครับ
พุทธิธาดาบวรกุลโกวิทนะครับเป็นรถทะเบียนนะครับนี่ต่อทะเบียนมาเรียบร้อยอุบัติเหตุประกันสองบวกรถหายไฟไหม้จอดไว้หายไปแล้วก็ไม่ต้องกลัว นะครับก็เดี๋ยวเมียถ้าลุงไปเทสได้ก็จะโอนเป็นชื่อลุงชื่อลุงเลยนะครับ
กัน สองบวกเลยนะครับ
กูไม่รู้ว่าเมียกูมัน love ลุงอะไรนะ
อืม
อันนี้สองบวกหกพันเก้าต่อทะเบียนต่อภาษีเรียบร้อยพุทธิธาดาบวรกุลโกวิทผมชื่อภูริวัฒน์บวรกุลโกวิท
ครับ
มันจ้างผมมาหมื่นหนึ่ง
อ่า
เอาลุงลงจากหลังคาแล้วให้ลุงมา test ได้ เป็นคุณคุณมาไหมคุณกัปตัน
เอา มามามาครับ
หมื่นหนึ่ง
มาครับรับจ้าง
แล้วเมียบอกว่าจะยกรถให้ลุงคุณมาไหม
รับจ้างเมีย
อาจจะมีเครื่องนิดๆ
อ้าวมามา
แต่เอาหมื่นหนึ่ง
ใช่ เอาหมื่นนึงไว้ก่อน
ไปเคลียร์ที่หลัง
ก็
ใช่ มีต้อง
ยังไม่ยอมลงนะ
มีต้องไปเคลียร์กับเมียด้วยนะ
ขนาดพูดดังขนาดนี้ อันนี้จริงๆ พร้อมโอนครับพร้อมโอนเตรียมมาแล้วนี่บอก
โอ้สงสัยลุงไม่มาครับพันหนึ่งเก็บนะครับ
เอาเนอะ
พันหนึ่งเก็บไม่กลัวเลยอีกเก้าคันไม่ออกนะพี่
เอาเก็บแล้วพี่อ๋อ เอานะ
โอ้ตายแล้ว
มันเตรียมไว้แล้ว
เก็บก่อนนะครับหนึ่งพันบาทเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนนะครับ
พี่อ๋อได้ไปขึ้นเอาลุงลงมา test ได้ มันจ้างถ้ามันไม่ test ได้แล้วผมได้ห้าพันเองนะ ถ้าลุงลงมาขับรถคันนี้แล้วผมได้หมื่นหนึ่ง
อืม
ถ้าไม่พี่เอาเอาลุงลงได้ผมจะไปเอาลุงลงไป มีคาถานะเปล่า
มาลงมาครับลงมาครับเดี๋ยวผมมาช่วยยิงครับลุงลุง
ปล่อยเขาทำให้เสร็จก่อนเลย
ลุงคงจะเหนื่อยแล้วแหละ
เอาผมพูดจริงนะเนี่ยพี่เมเดอีกเก้าคัน เมียมันเตรียมไว้แล้วมีเมอร์เซเดสเบนซ์ของทนายสมเกียรติวันนี้ผมจะไปคุยกับเขาพรุ่งนี้จะแถลงข่าวนะพี่แปดจุดหนึ่งหก ผมขับรถอะไม่ใช่ใกล้ผมอยู่กุจิแต่เมียมันสั่งมึงเป็นอาจารย์ฮวงจุ้ยมึงต้องวนเก้ารอบ วนหน้ากกอกวนไปเนี่ยพี่วัดดานพระอินทร์พี่ดูเครื่องนี่อย่างหลอนอะ แต่ผมอยู่กุจิอะ แล้วมันให้ผมวนเก้ารอบอะ มันเติมน้ำมันให้เต็มถังเลยสามพัน มันเรียนฮวงจุ้ยมา วนให้ครบเก้ารอบเป็นเคส ไอ้โจ้โทรหาผมได้เที่ยงอาจารย์ที่ไหนกูได้สามรอบแล้วกูได้สี่รอบแล้วไอ้โจ้โทรหาถามมันจริง ต้องวนก่อน มันเป็นความเชื่อครับ วนกกอกอะวน
เอาดับข้างถนนเลยอ่า
วนกราบครูบาอาจารย์กราบพระอาจารย์แต๋วกราบอาจารย์พลกราบอย่างเงี้ย
ของดี
โอ้ยรถมาครับ
วน
รถรถ
ระวัง
ใช่จะให้
รถรถ
รถเด้อ
ป้าแตนนั่ง
รถยาละรถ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 
แล้วมีอีกสิบคันเตรียมไว้จริงๆพูดจริงๆพร้อมโอนเก้าคัน
คันนี้นะครับผมพ่อน้องคันนี้นะครับผมที่
แต่ลุงต้องอะไรนะครับ
เอามาเซอร์ไพรส์ลุง
ฮะ เป็นยุโรปหมดนะครับจะมีรถมามาริโอเมาเลอร์มีโฟล์คสวาเกนมันยกให้มันเอามาซ่อมไว้ไม่จ่ายตังค์
อืม
รู้จักไหมเนี่ยมาริโอเมาเลอร์
อือหือ
อืมไม่รู้
ที่แสดงพันพี่นาคพระโขนงดาราพี่
อ๋อ ใช่ใช่
อ่าโอ
มันไปซ่อมที่รถผ้มที่อู่ผม
อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็มีรถไอ้หม่ำเลนโรเวอร์ที่ผมขับอะแต่มันเป็นสีดำ
โอ้ย อืม ครับ
ที่มันแสดงบอดี้การ์ดหน้าหักอะ
อ่า
แล้วแล้วแล้วมันจะโดนยิงใช่ไหมระเบิดฉากแรกอะ
มาให้ลุงแล้วนะครับผมบ่าวต้อย
มันจะเป็นเลนโรเวอร์สีดำอะครับ
บอกโจ้เอากล้องมาด้วยค่ะนะ
มันเช่า ใช่ซ่อมแล้วทำสีแล้ว
คุณแมวดำนะเออ
มันไม่ได้โดนระเบิดจริงมันโดน
โจ้
มันเป็นมันเป็นเอฟเฟกต์
ไม่ได้เอากล้องมาเลยนะครับโจ้โจ้
บริการหน้าหักอะที่มันมีเลนโรเวอร์สีดำห้าคันอะ
ไปเอากล้องมาด้วย
มันเอาที่อู่ผมไป ทุกวันนี้ยังอยู่ที่อู่เลย
อืม
แจกเลนโรเวอร์แต่ลุงต้องลงจากหลังคา
เอา
เจ้าลงยังไง
ไม่เฮียมาไวเกินครับ
ทำไม
เฮียมาไวเกิน
รอได้
ถ้ามาช้ากว่านี้ถ้ามาให้ช้ากว่านี้สัก
รอได้
ลุงต้องมาขับรถคันนี้
หน่อยลุงก็ลงพอดี
อืม
เดี๋ยว
ตอนนี้รอลุงอย่างเดียว
รอลุง
เดี๋ยวรอ
นะครับ
นะเดี๋ยวก็รอลุงนะครับเนาะ
ลุงทำงานก่อนนะครับเฮีย
ผมรอได้สามวัน
ถอยถอยหลังเข้ารถบ้านเลยครับถอยหลังเข้าบ้านเลยครับ
ครับผม เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมนะ
โอ้ไม่ได้แล้วบ้านเขา เข้าอยู่แล้ววันนี้จอดไว้นี่เลยนะ
คลิปนี้ก็ ลุงก็ยังติดหลังคาไม่เสร็จเนาะ
วันนี้ผมจอดไว้นี่เลยนะครับ
ครับผม
ใกล้เสร็จแล้วแหละเดี๋ยวเสร็จแล้วเสร็จแล้วขอบคุณนะครับ
ลุงก็อยู่ข้างบนนะครับผมยัง
แล้วลุงผมเอาตังค์
อ่า ยังไม่เสร็จงานนะครับลุงก็ยังไม่เสร็จงานให้ลุงเสร็จงานก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
ต่ออะไรตรงนี้น่ะ
ต่อนี่กันศาสตร์กันฝนอ่ากันฝน ครับ ขอบคุณครับพี่บ่าวต้อยคุณแมวดำนะครับครับผม รอลุ้นนะครับลุ้นๆกัน เฮียรถมาครับเฮีย รถมาครับเฮีย สำรวจนะครับสำรวจพ่อแม่พี่น้องสำรวจสำรวจ
รอลุ้น ถ้าไม่ลงมาจากขึ้นเรา
อ๋อลุ้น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 ครับลุ้นลุ้น เออลุ้น เรารอลุ้นลุ้นนะครับ
รอครับรอลุงครับรอลุง
ลุง รอลุงก่อนรอลุงก่อนพ่อแม่พี่น้องนะรอลุงก่อน
มึงเคลียร์หลัง
ขออนุญาตอ่าจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแต่ไลฟ์ยังไลฟ์ต่ออยู่นะครับผม เล่นตัวแท้นะครับผม รับของกระดาษอ้าวคุณแหม่มนะครับผมแหม่มสามนะครับครับผมคุณแหม่มสาม
แล้วผมจะได้ห้าพัน
ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับผมขอลงคลิปก่อนนะครับผมบอยพี่น้องนะแต่ไลฟ์ยังอยู่นะไลฟ์ยังอยู่ลงคลิปก่อน
เมียจะจ่ายห้า ไปสองพันแล้วให้พี่อ๋อไปพันนึง
อ่า
ต้องถามลุง
ครับผมขอบคุณนะครับ
ช่องใหญ่แล้วก็โอ้ยก็ได้หลายก็
สวัสดีครับ